ผมเลิดพงพงเจริญปรีชาปัจจุบันก็ดํารงตําแหน่งกำนันตำบลสังเมกอำเภอกันทลกจังหวัดศรีสะเกดก่อนที่จะได้มานั่งตรงนี้ก็ผมเองเป็นโรคมาก่อนเป็นโรคเกาอันดับแรกนะครับปี2 0 1 7พอปี2548ถึง50อันนี้ก็ความดันเบาหวานมาพร้อมกันเลยพลังจากนั้น ไตก็เริ่มมาด้วยแต่ก็คุมไว้ตลอดมาปี50ถึงปี52ตอนี้ไตเริ่มกำเริ่หนักหนักขนาดไหนคะหนักก็ถามคุณหมอเขาบอกว่าอยู่ระหว่างระยะที่3ก็มาเรื่อยๆตอนนี้เป็นหัวใจต่อช่วงนั้นเป็นอารับตำแหน่งใหม่ๆต่เป็นก็หายใจไม่สะดวกอยู่ประมาณ เจ็ดแปดเดือนพรพหลังมาปี2 5 6 1ันตอนนี้อาโรคไตามาเต็มที่คุณหมอนัดเดือนต่อเดือนคือจะฟอ,อกผมแล,ล้วลหละ,ะทีนี้ผม,<ค>ผมเองเป็นคนที่ดื้อหน่อยผมก็ไม่ฟอ,อกเพรากลับมาบ้านแตคุณหมอก็จะถามผมว่าตอนนั้นหมอบอกไหมคะว่าไตาระยะไหน่ระยะที่ระ,ะทระยะที่4ี่ที่ห้าเขาระยะที่ห้าครับฟอกเลกจะให้ฟอ,อก,ก,ฟออกคือไม่มีใครดูแลผมก็เลยไม่ไม,ไม่ฟอ,อก หลังอย่างนั้นมาก็ <S <S ได้มาเจอกับเซริตินสี่วัน,น,น,นพ,พราะภรรยาไปได้ไมาจากไหนไม่ทราบนะผมก็กินไปเรื่อยแล้วดีขึ้นยังไงชุดแรกคะชุดแรกนี่รู้สึกตัวประมาณสี่วันปวดหมดเลยครับปวดทั้งตัวเลยเราคิดจะเลิกกินไหมตอนปวดนะคะไม่ไม่เลิกครับผมก็ทราบดีครับเพราะว่าถ้ามันปวดอย่างนี้แสดงว่ามันใช่แล้วจนหมดชุดที่หนึ่งชุดที่สองก็หมอก็นัดอีก ผมก็ไปคราวนี้ก็ความดันก็นกนลดเบาหวานก็นลดจากที่เคยเหนื่อยก็ไม่เหนื่อยนะครับนี้ก็เขาก็นัดสามเดือนครั้งได้อย่างหนึ่งที่อําอเภอ,อมีท่านบัดท่านก็เขาไปนั่งเล่นกับท่านท่านก็เลยถามว่าพี่ก็นันไปทําอะไรทุกวันนี้ไม่เหมือนเดิมเลยนะวิ่งขึ้นลงบันไดเฉยก็บอกเลยว่าพวกกินเซอร์นิตินว่าแม่ท่านก็เป็นเหมือนกัน ก็เลยถนัดว่ากินตัวนี้แหละผมก็กินตัวนี้แหละถึงได้ฟื้นผมก็กินหมดไปสามชุดสี่ชุดทุกวันนี้สุขภาพแข็งแรงดีมากวาาทุกวันนี้ก็ปกติหมดครับที่น,นี่เรารู้ว่าคุณภาพชีวิตสุขภาพเราดีขึ้นครับดีขึ้นมีคนทักผมก็ไม่รู้หรอกครับแต่ว่ามีคนทักคนในตำบลก็ทักนาเพอก็ทักเวลาไปไปรไะชุมเขาก็จะทักเลย ปเปลี่ยนเยอะครับแล้วอยากฝากอะไรกับคนที่เป็นป่วยเหมือนเราอย่างนี้ครับครับก็ฝากไว้นะครับมาท่านที่เป็นเหมือนผมเช่นความดันเบาหวานเกาหัวใจไตนะครับทานเถอะครับผมก็เมื่อก่อนนี้ผมก็ทานไปเยอะไอ้ย้อดังๆผมเอามามันก็ช่วยอ,อะไรผมไม่ได้มีแต่ทำให้อ้วนอย่างเดียวแต่ตัวนี้รู้สึกตัวว่ามันได้ได้มาหมดเลยครับสุขภาพได้ทุกอย่างเลยจนกระทั่งภรรยาผม ว่าไอ้บ้ากามนะครับผมพูดตรงๆอันนี้ผมพูดไปไม่ไม่อายเลยนะครับกบมาหมดเลยครับฟื้นตัวได้เร็วด้วยนะครับสามเดือนสามเดือนเต็มเต็มเนี่ยไปไหนมาไหนสบายนะครับเมื่อก่อนนี้ลุกก็โอยนั่งก็โอยก็ฝากไว้นะครับเซ็นนิตินช่วยได้จริงๆนะไม่ต้องไปคิดว่าแพงหรืออะไรอก่อนนี้ผมก็คิดว่าแพงเหมือนกันแต่มันเกินคุ้มนะครับสามสี่หมื่นนี่เกินคุ้มแต่ถ้าเราเข้าโรงพยาบาลก็ กินของหมอกระรงหมอที่โรงพยาบาลก็กินยาบริษัทเหมือนกันนะครับกินไปกินมาเด้วก็ทําให้สุขภาพเราแย่ลงนะครับอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยกับขอบคุณครับมีเพียงแค่นี้